โรงเรียน photongpitayakom ได้จัดการสร้างในระหว่างปีการศึกษา 2522-2523 ชาวตำบลโพธิ์ชัยและตำบลดู่กะอึ่ง โดยการนำของสภาตำบล และสำนักงานศึกษาธิการอำเภอพนมไพร ได้เสนอขอจัดตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบลโพธิ์ชัยขึ้น โดยขอที่ดินสาธารณะป่าช้าหนองผือจำนวน 100 ไร่ เป็นสถานที่ตั้งโรงเรียนและได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์สินก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวเป็นอาคารไม้มุงสังกะสีขึ้นหนึ่งหลังจำนวน 6 ห้องเรียนมูลค่า 80,000 บาท โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ แต่กระทรวงศึกษาธิการยังไม่มีคำสั่งประกาศจัดตั้งเป็นโรงเรียน ปีการศึกษา 2524 กระทรวงศึกษาธิการจึงได้ประกาศจัดตั้งโรงเรียน โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียน photongpitayakom และได้เปิดการสอนเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2524 ใช้อักษรย่อว่า ผอ. คอ. มีสีประจำโรงเรียนคือเขียวทอง ปีการศึกษา 2549 โรงเรียนถ่ายโอนภารกิจมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ปีการศึกษา 2550 โรงเรียนถ่ายโอนบุคลากรมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน พระราชดำริและแรงบันดาลใจ การสอนและอบรมให้เด็กมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พืชพรรณนั้น ควรใช้วิธีการปลูกฝังให้เด็กเห็นความงดงาม ความน่าสนใจและเกิดความปิติที่จะทำการศึกษาและอนุรักษ์พชรพรรณต่อไป การใช้วิธีการสอนการอบรมที่ให้เกิดความรู้สึกกลัวว่า หากไม่อนุรักษ์แล้วอาจจะเกิดผลเสีย เกิดอันตรายต่อตนเอง จะทำให้เด็กเกิดความเครียด จะเป็นผลเสียแก่ประเทศในระยะยาว
ทรัพยากรธรรมชาติคือรากฐานของทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ป่าไม้ให้อากาศบริสุทธิ์ แม่น้ำหล่อเลี้ยงชีวิต ดินสร้างพืชผล และท้องทะเลอุดมไปด้วยอาหาร เราทุกคนต่างพึ่งพาธรรมชาติ แต่วันนี้โลกกำลังส่งสัญญาณเตือนเรา การใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง การตัดไม้ทำลายป่า การทิ้งขยะไม่ถูกที่ รวมถึงการใช้พลังงานเกินความจำเป็น ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมรุนแรง ทั้งภาวะโลกร้อน ภัยธรรมชาติถี่ขึ้น มลพิษทางอากาศและน้ำ และสิ่งที่สูญเสียไป บางอย่างไม่อาจฟื้นคืนกลับมาได้อีก การแก้ปัญหาไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งใหญ่โต เพียงแค่เรามีจิตสำนึก และเริ่มจากการกระทำเล็กๆ เช่น ใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างรู้คุณค่า ลดการใช้พลาสติก เลือกใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้ แยกขยะเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ปลูกต้นไม้หนึ่งต้น ก็เท่ากับสร้างอากาศบริสุทธิ์อีกหนึ่งลมหายใจ และถ่ายทอดความรู้และตัวอย่างที่ดีให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ทรัพยากรธรรมชาติเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่เราต้องดูแลไม่ใช่เพียงเพื่อเราในวันนี้ แต่เพื่ออนาคตของลูกหลานในวันข้างหน้า การอนุรักษ์ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนบนโลก
ต้นไม้หนึ่งต้น อาจดูเหมือนเล็กน้อย แต่หากเราร่วมมือกันปลูกและดูแล ก็สามารถสร้างความร่มเย็นให้ทั้งชุมชน งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนจึงเกิดขึ้นด้วยพระราชดำริและพระมหากรุณาธิคุณ โรงเรียนของเราได้น้อมนำพระราชดำริมาสู่การปฏิบัติ โดยจัดทำสวนพฤกษศาสตร์ภายในโรงเรียน ให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้จริงจากการลงมือทำ ทั้งการจำแนกพันธุ์ไม้ การเขียนป้ายชื่อวิทยาศาสตร์ และการดูแลรักษาอย่างถูกวิธี สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนไม่เพียงแต่เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวิชาการ แต่ยังเป็นพื้นที่ที่บ่มเพาะความรัก ความสามัคคี และความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม สร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนเติบโตเป็นพลเมืองที่มีจิตสำนึกอนุรักษ์ธรรมชาติจากพระราชดำริสู่แรงบันดาลใจ จากแรงบันดาลใจสู่การปฏิบัติจริง งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนจึงเป็นมรดกแห่งความดีงามที่จะคงอยู่คู่สังคมไทยตลอดไป สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงเล็งเห็นความสำคัญของพันธุกรรมพืชและความหลากหลายทางชีวภาพ จึงทรงมีพระราชดำริให้โรงเรียนทั่วประเทศ จัดทำสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักคุณค่าและการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ไทย ทุกป้ายชื่อที่เขียน ทุกแปลงที่ดูแลคือบทเรียนที่สอนให้เยาวชนรู้จักความอดทน ความรับผิดชอบ และความรักในธรรมชาติ นี่คือแรงบันดาลใจที่พระราชดำริได้จุดประกายในหัวใจของเรา จากพระราชดำริสู่แรงบันดาลใจและการปฏิบัติจริง งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนจึงเป็นมรดกความรู้และความดีงามที่งอกงามไปพร้อมกับต้นไม้ทุกต้น ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชม สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน photongpitayakom ของเรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้และความประทับใจกลับไปนะครับ